นกบัวไม่แดงเลยครับ แก้ยังไงครับ นกบัวไม่แดง ผมส่วนส่วนผมนะ ไอไอเรื่องบัว เรื่องบัวแดงไม่แดงเนี่ย ผมไม่ค่อยเครียดนะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันมากเท่าไหร่นะ ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมเลย ผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องบัวว่าจะแดงไม่แดงมากเท่าไหร่ ผมจะให้ความสำคัญกับการเล่นของนก การเล่นของนกก็คือมันดูลักษณะการเล่นความสดของนก ความสมบูรณ์ของนก ความแข็งแรงของนกเป็นหลักเนาะตรงนี้นะ แต่ถ้าเราจะเน้นเรื่องบัวเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของอาหารการกินอ่าต้องอาหารการกินนะครับ เช่นของผมเนี่ยจะให้กินลูกตำลึงอ่าส่วนก็จะมีอาหารบางตัวที่ที่ที่มันก็กินแล้วบัวแดง ตรงนั้นก็ลองดูเอานะครับ แต่ถ้าให้กินลูกตำลึงบ่อยๆ ตรงนั้นบัวแดงครับทำให้บัวกลับมาแดงได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ในเรื่องของอย่างอื่นด้วยนะ ความสมบูรณ์ของสุขภาพมันด้วยนะครับ แต่ถ้าสุดแล้วนะ มันจะเป็นบัวส้มก็ไม่เป็นไร ให้มันร้องดี ให้มันแข็งแรง ให้มันลิก อ่า ให้มันเบิ้ล ให้มันร้องแบบปากเบาขันหนึ่งหกเจ็ดดอกเนี่ย ไม่บัวไม่ต้องแดงหรอกครับ